ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ทุกคนขอเรื่องราวเกี่ยวกับ rapper คนอื่นๆเข้ามา แต่วันนี้ครับ พักเรื่องราวจาก oblock เรามากันที่แก๊ง YSL ที่มีผู้นำอย่าง Young Thug กันบ้างนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่ามันสามารถออกเสียงว่าเติร์กได้ แต่เพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน เราจะเรียกเขาว่า Young Thug
For Young Thug.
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 สงครามระหว่างแก๊งที่กำลังปะทุขึ้น ความรุนแรงที่ยากจะคาดเดา การสั่งเก็บคู่อริภายในเรือนจำของ Young Thug ไปจนถึงการวางแผนที่จะใช้โดรนบินแอบนำโทรศัพท์เข้าไปในเรือนจำ เป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ที่ Young Thug และกันหน้าพร้อมสมาชิก YSL อีก ยี่สิบหก คน ถูกคุมขังในเรือนจำ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูด รูปภาพ รอยสัก อีโมจิ ไม่เว้นแม้กระทั่งการ rap ที่เคยร้องไว้ในบทเพลงต่างๆ ถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานเอาผิดพวกเขาครับ พวกเขาถูกสั่งฟ้องในข้อกฎหมายลิโคครับ ทั้งหมด ห้าสิบหก คดี เป็นคดีฆาตกรรมที่มีเหยื่อเสียชีวิตกว่า ห้าสิบ คน ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่เยอะมาก และเป็นที่มาของคำฟ้อง แปดสิบแปด หน้าที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ ถ้าทุกคนต้องการอ่านรายละเอียดทั้งหมดคำฟ้องทั้ง ห้าสิบหก คดี ผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างครับ จากแก๊งข้างถนน สู่ค่ายเพลง จบลงที่กลุ่มอาชญากร จากจุดเริ่มต้นของการเสียชีวิตของโดโนแวนโทมัสที่นำไปสู่ความบาดหมางระหว่างแก๊งคู่อริ วาย เอฟ เอ็น ที่กินเวลามากกว่า เจ็ด ปี เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยครับ เจฟฟี่ ลามาวิลเลียม คือชื่อจริงของ Young Thug เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยเขาเป็นลูกคนที่ สิบ นะครับ จากทั้งหมด สิบเอ็ด คน เขาเติบโตขึ้นมาในย่านโจนโบโลครับ ที่เซาท์พาร์คโปรเจกต์ที่แอตแลนตา ซึ่งอารมณ์เหมือนโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรที่รัฐบาลนะครับจะเป็นคนดำเนินการ Young Thug นะครับมีนิสัยเกเรตั้งแต่ยังเด็กๆ ทั้งชกต่อย ทะเลาะวิวาท ไปจนถึงขั้นขายยาเสพติด เขาได้เข้าร่วมกับแก๊ง blood นะครับ ตั้งแต่อายุยังน้อย สาเหตุส่วนหนึ่งนะครับ เพราะสภาพแวดล้อม สภาพสังคมที่เขาเติบโตมา เขาอยู่ในละแวกที่เสื่อมโทรม อีกทั้งบรรดาเหล่าพี่ๆนะครับ ก็ได้เข้าร่วมแก๊งตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ Young Thug นะครับ จะเดินตามรอยพี่ๆของเขา และเมื่อเขาเรียนอยู่ป หก นะครับเขาก็ได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายคุณครูครับ โดยชกเขาไปที่ใบหน้าหลายครั้ง และทำการหักแขนของคุณครูของเขาครับ ทำให้ตัวของ Young Thug เนี่ยต้องถูกส่งตัวไปยังสถานพินิจเป็นเวลากว่า สี่ ปีเลยทีเดียวครับ Young Thug เริ่มเส้นทางสายดนตรีตั้งแต่ปี สองพันสิบ ครับ โดยเริ่มจากเป็นแขกรับเชิญของ Two Royal ในเพลง She Can Go โดยสไตล์การ rap ของเขาเนี่ยหรือแม้แต่เสียงร้องได้รับอิทธิพลมาจากลิลเวนที่เป็นไอดอลของเขาเองครับเขาได้ปล่อยซีรีส์ mixtape นะครับ I Come From Nothing ในระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบสอง และในปี สองพันสิบสอง นี่เองที่ Young Thug ได้เริ่มก่อตั้งกลุ่ม YSL ขึ้นมาครับ หลังจากการออกอัลบั้ม mixtape นะครับทำให้ชื่อเสียงของ Young Thug เนี่ยไปเตะตา rapper รุ่นพี่จากแอตแลนตาอีกคนหนึ่งครับ ที่มีนามว่ากุชชี่เมนเขานะครับได้เซ็นสัญญาร่วมกับค่าย เท็น เซเว่นทีน Big Squad ในปี สองพันสิบสาม และเขาก็ได้ปล่อยอัลบั้ม mixtape อัลบั้มที่ สี่ ที่มีชื่อว่า เท็น เซเว่นทีน Thug ซึ่งสัญญาที่ Young Thug เซ็นนะครับมีมูลค่าเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ แปดแสน กว่าบาทเองครับ และแม้จะเป็นเงินจำนวนที่ไม่มากฮะ แต่ก็เป็นเงินก้อนแรกที่เขาหามาได้จากการเป็นศิลปิน อัลบั้ม เท็น เซเว่นทีน Thug นะครับ ถือว่าเป็น mixtape ที่ได้รับการวิจารณ์เชิงบวกจากนักวิจารณ์เพลงหลายสำนักครับ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร Rolling Stone นะฮะ ที่จัดให้อัลบั้มชุดนี้เนี่ยอยู่ในอันดับ ห้า ใน สิบ นะครับ mixtape ที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบสาม หรือ The Guardian ยังจัดให้อัลบั้มนี้นะครับเป็นหนึ่งในห้า mixtape ที่ดีที่สุดของปี สองพันสิบสาม เลยทีเดียวครับ แม้จะเริ่มต้นเส้นทางด้านดนตรีได้อย่างสวยงามนะครับ แต่อีกเส้นทางหนึ่งที่เขาเลือกเดินนะครับ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเช่นกัน Young Thug ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีรับของโจรที่มีสมาชิกแก๊ง YSL ได้ขโมยอาวุธปืนนะครับ แล้วมามอบให้แก่เขา เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้ตำรวจเนี่ยเริ่มเพ่งเล็งไปที่ตัวของแก๊ง YSL นะครับ เนื่องจากผู้ก่อเหตุเนี่ยมีรอยสัก YSL บนใบหน้าฮะ YSL เนี่ยคือชื่อย่อที่มาจาก Young Stoner Life และยังมีอีกความหมายที่สื่อถึงแก๊งนั่นก็คือ Young Slime Life ซึ่งคำว่า Slime นะครับไม่ได้หมายถึงของเล่น หรือตัวละครในเกมนะครับ แต่ Young Thug ได้ให้ความหมายของคำนี้นะครับ ว่ามันใช้เรียกเพื่อนสนิท พี่น้อง หรือคนที่คุณไว้ใจครับ ซึ่งมันเป็นคำแสลงนะครับ ที่ได้รับความนิยมในนิวยอร์กในช่วงปี สองพันเก้า ก่อนจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในแอตแลนตา โดยมี Young Thug และสมาชิกแก๊ง YSL เป็นคนทำให้คำนี้นะครับกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่ง นอกจากคำว่า slime แล้ว ยังมีคำแสลงอีกคำหนึ่งคือ slat หรือ slatty ที่ย่อมาจาก Slime Love All the Time ชื่อเสียงของ Young Thug นะครับโด่งดังมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อเขาได้ปล่อยเพลง Stoner และเพลง Danny Glover ในปี สองพันสิบสี่ ด้วยสไตล์การ rap ที่แปลกใหม่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร มันจึงไม่แปลกเลยครับ ที่เขาจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง Young Thug มีโอกาสได้ร่วมงานกับเบิร์ดแมนในโปรเจกต์อย่าง Rich Gang ตัวของเขาเองนะครับเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อตอนเขาอายุ สิบเก้า ปี ก่อนที่จะมีชื่อเสียง ว่าต้องการร่วมงานกับเบิร์ดแมนและก็ลิลเวนครับ ช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า Young Thug และก็เบิร์ดแมน hang out กันอยู่เสมอ ไปจนถึงขึ้นแสดงคอนเสิร์ตร่วมกันอยู่เสมอครับ แต่ไม่นานก็เกิดการสั่นคลอนขึ้นครับ เมื่อลิลเวนได้ทำการฟ้องร้องเบิร์ดแมนครับจากปัญหาการยักยอกเงินและเรื่องลิขสิทธิ์เพลง เป็นเงินกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ ในขณะนั้นเองเนี่ยตัวของลิลเวนก็กำลังจะออกอัลบั้มใหม่อย่าง The Carter Five ในปี สองพันสิบห้า แต่ไม่กี่เดือนถัดมาเนี่ย Young Thug ก็ได้ประกาศว่าตัวเองจะออกอัลบั้มใหม่เช่นกัน โดยเขาได้ตั้งชื่ออัลบั้มใหม่ว่า Carter Six ซึ่งฟังดูดูคุ้นๆใช่ไหมครับ Young Thug พูดที่มาของชื่ออัลบั้มนี้นะครับว่าเป็นการตั้งขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่ออัลบั้มที่กำลังจะออกมาของลิลเวนนะ แต่ดูเหมือนว่าตัวของลิลเวนเองก็ไม่ชอบชื่ออัลบั้มใหม่ของ Young Thug นะครับ เมื่อหลังจากการประกาศชื่ออัลบั้มใหม่ของ Young Thug ได้เพียงแค่ สอง วัน ในโชว์ของลิลเวนนะครับเขาก็ได้พูดโจมตีไปยังตัวของเบิร์ดแมนแล้วก็ Young Thug นะฮะว่าคงไม่มีใครที่คิดจะฟังเพลงของคนที่เอารูปโป๊ของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นปกอัลบั้มหรอก แต่ทางด้าน Young Thug เนี่ยก็ได้ตอบโต้กลับในทันที ว่าตัวเขาเองไม่ได้อยากมีปัญหานะครับกับลิลเวนครับ เพราะตัวของลิลเวนเองเนี่ยเปรียบเสมือนไอดอลของเขา ไม่กี่วันผ่านไปนะครับลิลเวนก็ได้ตอบโต้กลับอีกครั้งหนึ่งในการแสดงโชว์ที่โอไฮโอว่าแม่งไม่มีใครฟังหรอกไออัลบั้ม Carter Six นั่นเนี่ยทำให้ Young Thug เนี่ยต้องยอมถอยเนื่องจากปัญหาทางด้านกฎหมายที่จะเกิดขึ้น หากตัวของ Young Thug ยังคงยืนยันว่าจะใช้ชื่ออัลบั้มว่า Carter Six หลังจากปล่อยอัลบั้ม Barter Six นะครับเขาก็ได้ประกาศกลาง ไอ จี Live นะครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะไปขึ้นโชว์ที่รัฐลุยเซียนาซึ่งเป็นรัฐบ้านเกิดของลิลเวน และเมื่อถึงเวลาโชว์นะครับก็ดูเหมือนว่าแฟนๆเพลงเนี่ยจะไม่ชอบนะฮะที่ Young Thug ไปมีเรื่องกับลิลเวนจึงมีการโห่ไล่นะครับขณะ Young Thug เนี่ยกำลังแสดงโชว์ของตัวเองอยู่ และก็เหมือนมีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นนะครับเมื่อในคืนวันเดียวกันนั่นเองลิลเวนก็ได้ไปขึ้นโชว์ที่แอตแลนตาซึ่งเป็นบ้านเกิดของ Young Thug แต่เหตุการณ์มันไม่ได้จบลงที่การโห่ไล่ เมื่อรถทัวร์ของลิลเวนถูกใครบางคนนี่ครับใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่ขณะอยู่บนไฮเวย์โชคดีนะครับที่ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ในทันทีนะครับโดยคนร้ายก็คือจิมมี่วินฟรีซึ่งมันก็บังเอิญอีกครั้งนะครับเมื่อตัวของจิมมี่วินฟรีเคยปรากฏตัวอยู่ในคลิปวิดีโอของ Young Thug ขณะที่เขาประกาศว่าจะมาแสดงโชว์ที่ลุยเซียนาไม่กี่วันก่อนหน้านี้เองครับทำให้ทุกคนต่างตั้งข้อสงสัยไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่า Young Thug และก็เบิร์ดแมนเนี่ยน่าจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ยิงรถทัวร์ครั้งนี้แน่นะครับถึงขนาดมีคลิปเสียงของเบิร์ดแมนหลุดออกมาขณะที่โทรคุยกับจิมมี่วินฟรีเนี่ยโดยในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงเบิร์ดแมน
Get this money, you know. Yeah, my nigga is You done did everything you could do, bro.
ว่าเมื่อเขาออกมาแล้วให้มาเอาเงินแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีหลักฐานพอนะครับที่จะเชื่อมโยงไปถึงสองคนนั้นได้หลังเกิดเหตุยิงรถทัวร์นะครับก็มีตัวละครใหม่เข้ามาแจมในความบาดหมางครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือ The Game ครับ The Game ได้กล่าวถึง Young Thug นะครับในขณะแสดงโชว์ของตัวเขาเองว่าถ้าใครมีปัญหากับลิวเวนก็เท่ากับมีปัญหากับตัวของเขาด้วยแล้ว Young Thug ก็ได้ตอบโต้กลับภายในทันทีแต่ทุกอย่างก็จบลงกลายเป็นแค่สงครามน้ำลายที่ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแม้ลิวเวนและ The Game ที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับก็ยังเป็นความบาดหมางเพียงเล็กน้อยนะครับถ้าเทียบกับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ Rich Homie Quan หนึ่งในเพื่อนร่วมงานในโปรเจกต์ Rich Gang ที่มีเพลงฮิตอย่าง Lifestyle ซึ่งเป็นการร่วมงานกับ Young Thug ทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้อย่างด้วยดีนะครับแต่มันก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อ Rich Homie Quan ได้ขึ้นแสดงโชว์ก่อนจะเกิดเหตุการณ์มีแฟนเพลงนะครับเอื้อมมือขึ้นมาจับขาของเขาทำให้ Rich Homie Quan เนี่ยอารมณ์ขึ้นครับด่าคนที่เอื้อมมือมาจับขาเขาเนี่ยว่าให้ถอยไปซะไอ้ตุ๊ดแกนี่มันเหมือน Young Thug เลยว่ะซึ่งคลิปวิดีโอที่เขาด่าแฟนเพลงนะครับก็ได้กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ เพียงเท่านั้นนะครับ Young Thug ก็ได้ออกมาทวีตข้อความว่า homie เส้นทางสายอาชีพของแกใกล้จบลงแล้วว่ะแต่ไม่กี่นาทีต่อมานะครับเขาก็ได้ทวีตอีกข้อความนะครับว่า เขาไม่ได้หมายความอย่างนั้นฉันจะปล่อยผ่าน ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับก็ไม่เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปฮะตัวของ Young Thug เองนะครับมักจะโดนล้อเลียนเรื่องการแต่งตัวและเพศสภาพอยู่เสมอครับแม้ภรรยาของเขานะครับจะเคยออกมายืนยันว่าตัวของ Young Thug เนี่ยไม่ใช่เกย์ครับแต่เป็นผู้ชายแท้ๆเขาเนี่ยฮะมีลูกและภรรยาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี Young Thug เองนะครับเคยยอมรับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเสื้อผ้าทั้งหมดของเขาเนี่ยคือเสื้อผ้าของผู้หญิง แต่ถึงอย่างนั้นฮะตัวเขาเองก็ถูกยกย่องในเรื่องของแฟชั่นและผ่านการร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นระดับโลกมาอย่างมากมายนอกจากนี้ยังเคยถูกเปรียบเทียบกับศิลปินระดับตำนานอย่างเดวิดโบวีเรื่องราวของ Young Thug กับ Rich Homie Quan นะครับทุกคนอาจจะคิดว่าทั้งคู่เนี่ยแตกหักกันเพราะ Young Thug โดนด่าว่าเป็นเกย์แต่จริงๆนะครับเรื่องราวของมันเนี่ยลึกกว่านั้นมากครับจำชื่อของโดโนแวนโทมัสที่ผมเอ่ยไปก่อนหน้านี้เมื่อต้นคลิปได้ไหมครับโดโนแวนโทมัสนะครับหรือบิ๊กนัทเขาคือเพื่อนสนิทและยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ Rich Homie Quan ในขณะนั้นในช่วงที่ Rich Homie Quan นะครับยังไม่ได้แตกหักกันกับ Young Thug แล้วจะเห็นบิ๊กนัทนะครับอยู่ในกลุ่มด้วยเสมอเขาเนี่ยครับเป็นสมาชิกระดับสูงของแก๊ง Inglewood Bloods ที่มีชื่อเสียงในแอตแลนตาโดยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับ Young Thug ทั้งในฐานะเพื่อนและเพื่อนร่วมงานแต่ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า นะครับเขาก็ถูกยิงเสียชีวิตขณะรอเข้าคิวตัดผมที่ร้านตัดผมในแอตแลนตาโดยคนร้ายมีทั้งหมดห้าคนด้วยกันและทั้งหมด คือสมาชิกแก๊ง YSL ส่วนรถที่ใช้ในการก่อเหตุการณ์นั้นนะครับ ก็คือรถที่ถูกเช่าไว้เมื่อ สาม เดือนก่อนโดยเจฟฟี่วิลเลียมหรือก็คือ Young Thug นั่นเองครับ หลังเกิดเหตุได้เพียงแค่ สอง สัปดาห์นะครับ Young Thug ได้มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับคนในเรือนจำครับ ที่เป็นหัวหน้าแก๊ง Sex Money Murder ซึ่งเป็นแก๊งย่อยของแก๊ง blood ครับ ซึ่ง Young Thug ได้พูดว่าบางครั้งต้องมีการเสียสละทหารเพื่อที่จะชนะสงคราม การเสียชีวิตของบิ๊กนัทนะครับ มีข่าวลือมากมายนะครับว่าตัวของบิ๊กนัทเองเนี่ยกำลังที่จะทรยศต่อแก๊งครับ โดยเป็นการให้ข้อมูลกับรัฐบาล ซึ่งก่อให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นมาภายในแก๊งนะครับทำให้คนในแก๊งเองเนี่ยต้องรีบจัดการเขาอย่างรวดเร็วฮะ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ Young Thug ได้โพสต์วิดีโอลงบนอินสตาแกรมของเขานะครับ โดยมีใจความว่ามันโกหกแม่ของพวกเขา โกหกลูกๆของพวกเขา โกหกพี่น้องของพวกเขา แล้วเข้าไปในห้องพิจารณาคดี และบอกความจริง พวกมันทุกคนต้องโดนฉันและแก๊ง YSL จัดการ การเสียชีวิตของบิ๊กนัทนะครับ มันทำให้สงครามระหว่างแก๊งขยายตัว ก่อให้เกิดศัตรูคนใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือ วาย เอฟ เอ็น ลุชชี่ ช่วงเวลาก่อนที่บิ๊กนัทจะเสียชีวิตนะครับ เขาเป็นทั้งเพื่อนและเป็นที่ปรึกษาให้แก่ลุชชี่ที่กำลังก้าวขึ้นมากลายเป็นศิลปินอีกคนหนึ่ง ตัวของลุชชี่เองนะครับ เกิดแล้วก็เติบโตที่แอตแลนตา เพียงแค่อยู่คนละเมืองกับ Young Thug เท่านั้นเอง โดยแก๊ง วาย เอฟ เอ็น ของเขาเนี่ยก็ย่อมาจาก Young Fire ความรุนแรงเริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ เมื่อมีรูปภาพที่แก๊ง วาย เอฟ เอ็น จับตัวสมาชิกแก๊ง YSL มาแก้ผ้าในห้องของโรงแรมโผล่มาบนโลกอินเทอร์เน็ต ตัวของลุชชี่ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโจมตีไปที่ตัวของ Young Thug และสมาชิกแก๊ง YSL คนอื่นๆ เขาได้โพสต์ทวิตเตอร์ว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยมีอะไรกันกับคู่หมั้นของ Young Thug มาก่อน จนถึงขนาดลามปามไปถึงขั้นโพสต์คลิปอวยพรวันเกิดของลูกสาวของ Young Thug ลงบนโลกอินเทอร์เน็ตฮะ แต่การเอาคืนนะครับก็ตามมาอย่างรวดเร็ว โดยไม่กี่วันถัดมานะครับที่บ้านของลุชชี่ถูกคนร้ายบุกยิงถึงสองครั้งซ้อนครับ โดยในครั้งแรกนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าไม่มีคนอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่เหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งภายในระยะเวลาห่างกันเพียงแค่อาทิตย์เดียว โดยในครั้งนี้เองนะครับมีผู้บาดเจ็บนั่นก็คือแม่ของลุชชี่ฮะที่โดนกระสุนปืนเข้าที่ขา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ Young Thug เคยเอาไปร้องในเพลง Bad Boy ที่ร่วม featuring กับ Juice WRLD นะครับ
I said that his money, now he no longer mention me.
การตอบโต้กันผ่านโซเชียลมีเดียยังคงดำเนินต่อไปในขณะเดียวกันกับที่ Young Thug ได้ก่อตั้งค่ายเพลง YSL ของตัวเองขึ้นมาในปี สองพันสิบหก ชื่อเสียงของ Young Thug และ YSL เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ โดยมีฐานแฟนเพลงที่สนับสนุนเขา แต่ในช่วงเดียวกันนั้นเองที่แอตแลนตา กลุ่มสมาชิก YSL ก็ยังคงก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปล้น ขายยาเสพติดไปจนถึงการฆาตกรรม ในปี สองพันสิบเจ็ด Young Thug ได้เซ็นสัญญากันหน้าเข้ามาร่วมกับค่าย YSL แต่ไม่วายครับ ทั้งคู่ถูกตำรวจจับ ขณะขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายที่กำหนด แต่เรื่องมันแย่ไปกว่านั้นครับ เมื่อมีสมาชิก YSL ในรถ พร้อมอาวุธ เอ เค สี่สิบเจ็ด ตำรวจยังค้นเจอยาเสพติดนะครับที่อยู่ภายในรถ ทำให้ Young Thug กันหน้า และคนที่อยู่ในรถถูกจับ ก่อนที่พวกเขาจะประกันตัวออกมา ถัดมาในปี สองพันสิบแปด นะครับ YSL Duke หรือ Lil Duke ถูกดักยิงที่หน้าผับแห่งหนึ่งครับ แต่ก็รอดมาได้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ ทุกคนต่างก็คิดว่าเป็นฝีมือของแก๊ง วาย เอฟ เอ็น ในส่วนทางด้านของรุชชี่เอง ก็ถูกมือปืนบุกยิงรถที่แอตแลนตาครับ โชคดีที่ครั้งนั้นเนี่ยรุชชี่ไม่ได้อยู่บนรถคันนั้น โดยมีผู้บาดเจ็บสองรายด้วยกัน และไม่กี่วันถัดมาก็เกิดเรื่องขึ้นอีก เมื่อรุชชี่ที่กำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง ถูกสมาชิกแก๊ง YSL ได้ผ่านมาเห็นครับ จึงเกิดเหตุการณ์ดวลปืนขึ้นระหว่างแก๊งทั้งสองฝ่าย ความบาดหมางยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ครับ เมื่อมีสมาชิกแก๊ง YSL ได้ไปเขียนคำว่า slash ที่เป็นคำแสลงของ Young Thug บนหลุมศพของบิ๊กนัท ถัดมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ Young Thug ได้ปล่อยอัลบั้ม So Much Fun แต่ทางรุชชี่ก็ออกมาโจมตีเช่นเคย ว่าอัลบั้มนี้มันห่วย ทำให้ Young Thug ต้องออกมาตอบโต้กลับ ว่าถ้าฉันไม่ชอบสิ่งที่แกทำเพื่อแม่และลูกๆของแก ฉันคงฆ่าแกไปแล้ว ยักษ์ก็อตติ หนึ่งในศิลปินคนแรกๆของค่าย YSL นะครับ และยังเป็นสมาชิกที่มีชื่อเสียงจากการเอาชนะคดีสมรู้ร่วมคิดในข้อหาฆาตกรรมมาได้ ได้ไปเจอรถของรุชชี่นะครับที่ห้างเลนอกสแควร์ในปี สองพันยี่สิบ เขาจึงขึ้นไปยืนบนรถนะครับ พร้อมชูนิ้วกลาง ก่อนจะถ่ายรูปลงบน ไอ จี ของตัวเขาเอง โดยรุชชี่นะครับก็ได้ออกมาตอบโต้การกระทำในครั้งนี้ผ่าน ไอ จี Live ว่าการกระทำในครั้งนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่กระจอกมากๆฮะสงครามระหว่างแก๊งนะครับมันเริ่มจะเกินการควบคุมนะครับและไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุชชี่ได้ขับรถไมบัคสีขาวคันหรูพร้อมอาวุธปืนตระเวนไปยังถิ่นของแก๊งคู่อริ และเมื่อพวกเขาเจอศัตรู คนในรถก็ได้เปิดฉากกระหน่ำยิงออกมาจากตัวรถครับ ฝั่งคู่อริเองก็ได้ตอบโต้กลับ โดยยิงปืนเข้าใส่ในตัวรถทำให้สมาชิกแก๊ง วาย เอฟ เอ็น หนึ่งคนเนี่ยโดนยิงเข้าที่หัวครับ ซึ่งคนในรถได้เปิดประตูออกมาและทิ้งตัวของคนที่ถูกยิงเนี่ยไว้บนถนนก่อนจะขับรถหลบหนีไป ซึ่งฝั่งคู่อริเองนะครับก็ได้รับบาดเจ็บโดยถูกยิงเข้าที่ช่องท้อง รุชชี่ถูกจับนะครับในข้อหาสมรู้ร่วมคิดว่าเป็นคนขับรถ ถัดมาไม่กี่เดือนนะครับสถานการณ์มันแย่ลงไปมากกว่านั้น เมื่อเขาโดนข้อกฎหมายริโคนะครับซึ่งกฎหมายข้อนี้เนี่ยถูกตั้งขึ้นมาเพื่อใช้ในการจัดการแก๊งอาชญากรรม รุชชี่ถูกกล่าวหาว่าตัวเขาเองมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งและอาชญากรรมต่างๆ ตั้งแต่การฉ้อโกงไปจนถึงการฆาตกรรมครับ หลังจากรุชชี่เนี่ยถูกจับกุมเข้าเรือนจำ สงครามระหว่างแก๊งก็ไม่ได้จบลงไปนะครับ เมื่อปี สองพัน ยี่สิบสอง สมาชิกแก๊ง YSL ที่อยู่เรือนจำเดียวกันกับรุชชี่นะฮะได้ใช้อาวุธที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองเนี่ยทำร้ายตัวของรุชชี่ครับแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้นเขาก็รอดมาได้และเดือนถัดมาหนึ่งในแม่ของลูกชายของ Young Thug ถูกยิงเสียชีวิตที่ลานโบว์ลิ่งในแอตแลนตานะครับทุกคนเชื่อว่าเป็นการแก้แค้นของรุชชี่แต่มันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญอย่างเหลือเชื่อก็ได้ฮะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นผลมาจากการทะเลาะกันเรื่องของลูกโบว์ลิ่งปี สองพันยี่สิบสอง สมาชิกแก๊ง YSL ได้มีการโทรศัพท์ออกไปหา Young Thug เพื่อขออนุญาตจัดการรุชชี่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากครั้งแรกทำพลาดไปและยังมีการวางแผนของกลุ่มสมาชิก YSL ภายในเรือนจำที่จะใช้โดรนนะครับแอบบินนำโทรศัพท์มือถือเข้ามาภายในเรือนจำแต่แผนในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็รู้ทันครับและก็มาถึงเวลาของ Young Thug นะครับเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมตำรวจได้บุกจับกลุ่มสมาชิกแก๊ง YSL ทั้งหมด ยี่สิบแปด คนที่แอตแลนตาซึ่งรวมทั้งตัวของ Young Thug แล้วก็กันน่าด้วยข้อกฎหมาย RICO ครับ Young Thug และสมาชิกแก๊ง YSL ทุกคนเนี่ยถูกตั้งข้อหาทั้งหมด ห้าสิบหก คดี ซึ่งรวมไปถึงคดียิงรถทัวร์ของลิวเวนและการเสียชีวิตของบิ๊กนัทกับคนอื่นๆอีก ห้าสิบ คน Young Thug พยายามที่จะต่อสู้ว่า YSL เป็นเพียงแค่ค่ายเพลงที่รักในเสียงเพลงไม่ใช่แก๊งอาชญากรรมอย่างที่โดนกล่าวหาและด้วยโทษและข้อหาที่มันหนักทำให้สมาชิกภายในแก๊งบางคนเนี่ยเริ่มที่จะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจเพื่อรับโทษน้อยลงครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกันน่า เมื่อมีคลิปวิดีโอหลุดออกมานะครับขณะที่กันน่าได้ขึ้นไปให้การต่อศาลโดยอัยการนะครับถามเขาว่า YSL เป็นค่ายเพลงและแก๊งและคุณรู้ใช่ไหมว่าสมาชิกและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊ง YSL ก่ออาชญากรรมใช่หรือไม่ซึ่งกันน่าตอบว่าใช่ครับ
Yes, ma'am.
มันเป็นการทรยศต่อสิ่งที่ Young Thug พยายามจะต่อสู้ว่า YSL ไม่ใช่แก๊งอาชญากรรม สมาชิกแก๊ง YSL คนอื่นนะครับพยายามที่จะต่อสู้ทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์ออกมาจากเรือนจำเพื่อให้คนข้างนอกเนี่ยไปทำลายหลักฐานแต่ก็ถูกจับได้เสียก่อนนะหรือการขู่ทำลายร่างกายเจ้าหน้าที่จากสมาชิกแก๊ง YSL ที่อยู่ข้างนอกเรือนจำหากตำรวจไม่ยอมปล่อยตัวของ Young Thug ปัจจุบัน Young Thug เองนะครับยังคงอยู่ในเรือนจำและต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตัวเขาเองถึงแม้ว่านะครับตัวของ Young Thug เองเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนลงมือเหนี่ยวไกด้วยตัวเองแต่เขานะครับก็เป็นคนคอยสั่งการไปยังสมาชิกคนอื่นๆภายในแก๊งจากศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกมาอย่างมากมายและผลงานเพลงนะครับก็ได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวกสู่จุดจบภายในเรือนจำส่วนทางด้านของกันน่านะครับถูกปล่อยตัวออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สอง พันยี่สิบสอง หลังถูกจองจำเป็นเวลาเพียงแค่ เจ็ด เดือน ด้วยการรับสารภาพนะครับในข้อหาฉ้อโกง โดยศาลสั่งจำคุกเขา ห้า ปี แต่ลดเหลือ หนึ่ง ปี แลกกับการถูกคุมความประพฤติ และต้องบำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลา ห้าร้อย ชั่วโมง หลังออกจากเรือนจำนะครับ กันหน้าถูกตาหน้าว่าเป็นคนทรยศ สงครามระหว่างแก๊ง วาย เอฟ เอ็น และ วาย เอส แอล เนี่ยยังคงดำเนินต่อไป แม้หัวหน้าของพวกเขาทั้งสองจะถูกจับกุมตัวแล้วก็ตาม แม้ว่าจะเป็นภายนอกเรือนจำหรือภายในเรือนจำนะครับ มีคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ เมื่อสมาชิกแก๊ง วาย เอฟ เอ็น ได้ทำลายร่างกายสมาชิกแก๊ง วาย เอส แอล ขณะอยู่ในเรือนจำ ทางด้านรัฐบาลเองนะครับ ก็กำลังกวาดล้างจัดการกับปัญหากลุ่มอาชญากรรมต่างๆ ภายในพื้นที่ และนี่ก็ยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ถ้าทุกคนคิดเห็นกันยังไง อย่าลืมมาพูดคุยกันด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ